คูโบต้าครับ MU49 ครับ จะส่ง FC หนองบัวลำพูนะครับ วันนี้ก็ <laughs> จะส่งเยอะเลยนะครับ ประมาณ 3-4 คันแล้วนะครับ ก็เป็น FC ทาง เพชรบูรณ์นะครับ2ท่านนะครับ แล้วก็ FC หนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ FC ทางเมืองเลยครับ เป็นรถคลิปอ้อยนะครับ แล้วก็ ยังมีต่อนะ <laughs> รอลูกน้องมาก่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สงกรานต์นะครับสำหรับยอดจองที่จองเข้ามาเยอะแยะนะครับ พยายามเคลียร์ รถส่งให้ทันก่อนสงกรานต์นะครับ พยายามเคลียร์ยอดส่งรถให้ทันก่อนสงกรานต์นะครับ ใครที่จองรถไว้นะครับL5018 นะครับ ทางจังหวัดเลยครับพรุ่งนี้ส่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ <laughs> หลายท่านเลยนะครับที่มาจองครับ วันนี้ก็จองเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็มีช่วงเช้าๆนะครับ ก็มี FC ทางเมืองเลยนะครับทางภูหลวงภูเรือนะครับ ก็มาจองมุ้งกีนะครับรถมุ้งกีL4018 SP นะครับ1คันนะครับ สายๆมานิดนึงนะครับ ก็มี จองยันมา YM 351A นะครับแล้วก็สายๆมานิดนึง <laughs> ก็มี ลูกค้านะครับมาจองยันมา YM 357นะครับก็มาจากเพชร เดี๋ยวนะไอชัยภูมินะครับ แล้วก็มาจาก เดี๋ยวนะอุดรธานีนะครับ ก็เข้ามาจองกันเรื่อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณ FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาจองนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนเซลล์อ้วนนะครับ มาซื้อกันคนละคัน2คัน <laughs> ยิ้มแก้มปรีนะครับ ยิ้มแก้มปรีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ สินค้าไม่หมดนะครับ ขายนะครับจะขายให้หมดช่วงสงกรานต์นี้แหละครับ ถ้าลูกค้าซื้อให้นะครับ <laughs> แต่ดูแล้วไม่หมดนะครับ ลูกค้ามาซื้อก็ขายเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับ มาซื้อเรื่อยครับ มาซื้อตลอดเราก็ขายตลอดนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ รถสวยๆครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ <laughs> FC มาซื้อนะครับ ก็พยายามคิดราคาประหยัดให้นะครับ จริงๆแล้วนะครับรถนะครับใครที่ดูคลิปเซลอ้วนประจำนะครับเซลอ้วนก็จะแจ้งว่ารถปรับขึ้นนะครับคูโบต้าปรับขึ้น 20% 15-20% ยันมาก็จะปรับขึ้น 15-20% เหมือนกันนะครับ รถทุกคันนะครับ ปรับขึ้นนะครับ แต่ว่าเซลอ้วนมีสินค้าเยอะนะครับ ยังคิดราคาเดิมนะครับ นอกจากสินค้าที่มีอยู่ขายหมดแล้วนะครับ สต็อกใหม่ราคายังไงตามต้นทุนจริง ตามต้นทุนปัจจุบันนะครับ สรุปแล้วตอนนี้ก็คือเป็นต้นทุนราคาประหยัดนะครับใครอยากได้ยันมาฟรีดาวน์เริ่มต้นที่ประมาณ 390,000 บาทนะ390,000 บาทนะครับก็มาเอานะครับใครอยากได้คูโบต้านะครับราคาประหยัดนะครับราคา 400,000 กว่าบาทราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ 300,000 กว่าบาทสำหรับตัว40แรง 380,000 390,000 ถึง 400,000 กว่าบาทนะครับก็มาเอานะครับคิดราคาพิเศษให้นะครับไม่ได้บวกกำไรนะครับกำไรน้อยๆนะครับ5 บาท 10 บาทนะครับขอให้ได้ขายให้ FC ครับ หรือ FC อุดหนุนก็ดีใจนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เมื่อเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับ หลายท่านก็สอบถามว่าเสี่ยอ้วนสงกรานต์ไปไหน <laughs> พยายามจะอยู่ที่ร้านนี่แหละครับจะขายของให้หมดเลย <laughs> FC มาก็จะขายให้นะครับถ้าใครไม่อยากไปเที่ยวสงกรานต์อยากมาดูรถนะครับหรืออยากมาเล่นสงกรานต์กับเสี่ยอ้วนนะครับก็มาได้นะครับเปิดขายทุกวันนะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์เปิดขายทุกวันซื้อสงกรานต์ซื้อวันสงกรานต์ลดให้ 10,000 <laughs> โอ้ยเนาะจะเหลือกำไรไหมเนี่ย <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับลดได้ลดให้นะครับ <laughs> ลดได้ลดให้นะครับก็ช่วงสงกรานต์พยายามจะทำโปรโมชั่นดีๆให้นะครับซื้อรถฝากพ่อฝากแม่ยังจัดโปรอยู่เหมือนเดิมฟรีดาวฝากท่านก็ได้นะครับจะดาวฝากท่านก็ได้นะครับขอให้ส่งวันให้ท่านนะครับดีหมด <laughs> ขอให้ซื้อแล้วพ่อแม่มีความสุขครับดีหมดนะครับ ครับซื้อให้ท่านนะครับใครที่มีศักยภาพนะครับใครที่ยังมีเงินเหลือนะครับได้เงินกลับมาบ้านช่วงสงกรานต์เยอะมาซื้อรถให้ท่านสักคันสองคันนะครับซื้อได้นะครับเสี่ยอ้วนไม่บ่นนะครับมาตอนสงกรานต์ก็จะขายให้นะครับ หลายท่านก็ถามว่าสงกรานต์เสี่ยอ้วนไปไหนครับไม่ได้ไปไหนครับรอเงิน FC นี่แหละ <laughs> โอ้จะได้สักบาทไหมเนี่ยก็คืออากาศร้อนมากครับเสี่ยอ้วนก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับ ก็จะพยายามอยู่ร้านนะครับพยายามขายของให้ FC อยู่นี่แหละเพราะว่าออกไปก็ร้อนนะครับ เจอแดดก็หน้าไหม้นะครับ <laughs> เจออากาศร้อนก็หน้าไหม้โอ้ยไม่รู้จะทำอะไรร้อนมากๆครับแล้วก็ห่วงบ้านห่วงร้านนะครับเพื่อออกไปข้างนอกแล้วพายุมันแรงนะครับลมมันแรงนะครับก็ห่วงทรัพย์สินที่มีอยู่นะครับ <laughs> กลัวลมมาพัดรถหายไป <laughs> อยู่ดูร้านนะครับ อยู่รอ FC ที่ร้านดีกว่านะครับ เผื่อ FC จะมาเล่นสงกรานต์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเตรียมน้ำไว้เล่นกับ FC นะครับเตรียมแป้งไว้ปะแป้งกับ FC นะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> เผื่อ FC มาก็จะรอนะครับก็ ความตั้งใจสงกรานต์ว่าจะไม่ไปไหนครับก็ดูก่อนนะครับลูกๆแล้วก็อาซอนะครับอาจจะชวนไปไหนไหมนะครับแล้วก็ชวนไปบางทีก็จำเป็นต้องพาไปนะครับ เพราะว่าครอบครัวเนาะ รักมั่งเกลียดมั่ง <laughs> ทะเลาะกันมั่งครับผลสุดท้ายครับว่ายังไงว่าตามกันนะครับอาซอชวนไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องได้พาเขาไปนะครับลูกอยากไปไหนก็ต้องได้พาเขาไปนะครับ ครอบครัว <laughs> อันเป็นที่รัก <laughs> ครับก็หลายท่านก็จะเหมือนกันนะครับ ครับ ก็ดูนะครับสงกรานต์จะไปเที่ยวไหนกันก็ให้มีความสุขนะครับจะมาซื้อรถก็มานะครับมีความสุขแน่นอนครับ <laughs> ในรถคนละคัน2คันแน่นอนครับถ้ามาอุดหนุนนะครับ ก็อยากได้รุ่นไหนทักทายเข้ามานะครับ 094-706-4430 นะครับ 094-706-4430 ครับดีเยี่ยมแท็กเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือ2ครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยอยากได้ยันมาฟรีดาวน์อยากได้คูโบต้าดาวเริ่มต้นที่ 50,000 นะครับอยากได้รถไปฝากพ่อฝากแม่อยากได้รถไปใช้ในกิจการตัวเองนะครับโทรหาเซลล์วันได้นะครับยินดีรับสายยินดีขาย ตลอดเวลาสงกรานต์ก็ขายวันไหนก็ขายนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปเซลล์อ้วนนะครับรวยๆเฮงๆมีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ